ครับสวัสดีครับผู้ติดตามช่องสายบุญพาเที่ยว วันนี้ช่องสายบุญพาเที่ยวพากิน อี พี ที่สาม วันนี้เราอยู่กันที่ อำเภอท่ามะกาเดิมอำเภอท่ามะกานี่ของกินเยอะ เดี๋ยวผมจะตะเวนทั่วท่ามะกาแหละ ก็ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะมีร้าน ขนมอีกร้านหนึ่งเป็นร้านในตำนานที่เขาขายกันมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ขายดีแล้วก็ของก็ไม่พอขายเหมือนกัน เดี๋ยวไปชมกันว่า ร้านนี้ขายอะไรบ้างขนมอะไรบ้างอ่ะ มามาบอกพิกัดกันก่อนเลย อ่าเนี่ยถนนแสงชิวโตถนนใหญ่เลย อยู่ตรงข้ามโรงเรียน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 วัดลูกแก่ ข้างศูนย์โตโยต้า เข้ามาในซอยนี้ได้เลย เข้ามาในซอยแล้วก็จะเจอร้านน้องเขานะเดี๋ยวเราไปดูหน้าร้านกัน
ขายแม่งแต่ขนมถ้วยเนี่ยแหละ
นี่ครับคนธรรมการน่าจะรู้จักกันดีร้านนี้ ขนมขนมไข่หง ไข่หง แม่มาลัย เจ้าเก่าในลูกแก มีเบอร์โทรติดต่อด้วย ขนมถ้วยขนมถ้วยขนมถ้วยโบราณ บ้านแม่ยาย แปลว่าร้านนี้ มีลูกสะใภ้เรียบร้อยแล้ว ดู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  นี่ทำสดๆเลยเนาะ สวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
ขอถ่ายคลิปหน่อยนะ
ค่ะ
ขายยังไงครับเนี่ย
เจ็ดถ้วยยี่สิบค่ะ
เจ็ดถ้วยยี่สิบ
ค่ะ
ตรงนี้ตั้งอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
เอ
บอกอีกที่
ออยู่พิกัดอยู่ซอยข้างซอยโตโยต้าลูกแกค่ะ สังเกตจะมีดงกล้วย
ดงกล้วยข้างโตโยต้าลูกแกนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เจ็ดถ้วยยี่สิบ
ใช่ค่ะ
มีวันหนึ่งทำกี่อย่างครับเนี่ย
วันหนึ่งเรามีขนมหลายอย่างนะคะ ไปดูได้
อ๋อมีฝั่งนู้นด้วย
มีขนมถ้วยใส่ไส้ มีไข่หงส์ค่ะ ไข่หงส์
กล้วยทอดกล้วยทอด
กล้วยทอด เอ่ออันนี้ไข่เต่า
ไข่หงส์ ไข่เตา
เอ่อ มีขนมงาขนมอีตุยแต่หมดไปแล้ว
อ๋อขนมงาอีตุยหมดไปแล้ว
มาใช่
นี่ยังเช้าอยู่เลยนะของหมดแล้วครับท่าน
หมดแล้วค่ะ อันนี้อันอันนี้มีไม่ทุกวันนะคะกุ้ยช่าย
อันนี้ อันนี้คือ ไม่ใช่
กุ้ยช่ายแป้งสดสูตรชลบุรี
อ๋อ น่ะ
ต้องมาชิมนะคะ อันนี้
กุ้ยช่ายกุ้งอ่าแป้งสดนี่จะ ไม่ค่อยทำบ่อย
เอ่ออาทิตย์หนึ่งประมาณสามครั้ง
อาทิตย์ประมาณสามครั้งเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นสูตรชลบุรีนะ อร่อยมาก
นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ย
เอ่อเจ็ดโมงค่ะ ถึงประมาณห้าโมงเย็น
เจ็ดโมงเจ็ดโมงถึงห้าโมงเย็นเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้อันนี้
แต่ส่วนมากจะหมดก่อนใช่ไหมหรือว่าเราทำเติมเรื่อยๆ
ก็ก็ก็ ส่วนมากจะหมดหมดก่อนห้าโมง
ส่วนมากจะหมดก่อนโอเค
แต่ถ้ากระแสตอบรับดีก็อาจจะทำเพิ่ม
มีบริการส่งไหม
มีบริการส่งค่ะ
ส่งในพื้นที่เนาะ
เอ่อพื้นที่ลูกแกดอนขมิ้น
ลูกแก
ท่าไม้ท่ามะกา ท่าเสารางวานอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าใกล้เคียงอะไรก็สอบถามได้
อืม อ๋อจะอยู่ อยู่เราไปใกล้เคียงนะ
ใช่
มีเบอร์ติดต่อเนาะ
มีเบอร์ค่ะศูนย์หก
ขอเบอร์ด้วยจ้ะ
สองค่ะ สี่แปดห้า สี่หกเก้าหนึ่ง
สี่หกเก้าหนึ่ง
ค่ะ
โอเคติดต่อสอบถามแล้วก็สั่งอ่าสั่งกันได้เนาะ
ค่ะ
ส่งในละแวกใกล้เคียง
ใช่ค่ะ
นี่คือน้ำจิ้มกุ้ยช่าย
ใช่ค่ะมีสองสูตร
อย่างนั้น อ๋อมีสองสูตร
ใช่ค่ะ
มีแบบดำกับแบบ
ใช่ จะเป็นเจ้าเดียวในลูกแกค่ะ ที่จะเป็นแบบนี้
ธรรมดาจะได้แค่น้ำจิ้มตัวเดียวตัวนี้ตัวเดียวเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าอย่างนั้น
ชิมอะไรดีคะ
มาแล้วเราต้องสั่งเอากล้วยทอดก่อนเลยหนึ่ง
ค่ะ
อีตุยอีกล้วยทอดหนึ่งอีตุยหนึ่ง
อีตุยหมด
เอ้ยอ่าไข่หงส์ไข่หงส์ไข่หงส์
มีไข่หงส์
อ่า
อันนี้เป็นแบบ signature ของร้านนะ ไข่หงส์เนี่ย
อ๋อตัวนี้คือตัวยืนพื้นเลย
ใช่ค่ะ
ที่ขายกันมากี่ปีแล้วที่ขาย
ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ยี่ยี่สิบกว่าปีเนาะ
ค่ะ ขายจนลูกเรียนจบจะครบแล้ว
ไข่หงส์ เราเข้าเข้ามาล้วงความลับหลังร้านกัน อันนี้อะไรเอ่ยอีลูกๆ
เออขนมใส่ไส้ค่ะ
ขนมใส่ไส้ อันนี้ทำบ่อยไหม
ทำทุกวันค่ะ
ใส่ไส้ทำทุกวันเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าใครจะกินแนะนำให้มาแต่เช้าไม่งั้นคงจะหมด
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เหลืออีกแค่สามกล่องแล้ว
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เพิ่งจะสิบโมงกว่าๆเหลือสามกล่องแล้วจ้ะ เดี๋ยวเอาขนมถ้วยกับ เนี่ยอย่างละกล่อง
ค่ะ
อ่า ทางร้านรับทำ
เป็นชุดเบรกก็รับทำค่ะ
อ๋อรับทำชุดเบรกด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ชุดเบรกสั่งได้นะจ๊ะ ท่านที่สนใจทำออกงาน
ออกงานก็รับค่ะ เลี้ยงพระทำบุญ
นี่ ติดต่อตามเบอร์นี้ได้เลยสองเบอร์นี้
ติดต่อได้เลย
เราไปดูเบื้องหลังในการทำกันดีกว่า ทำกันสดๆนะจ๊ะทำกันสดๆ คราวนี้เราก็ได้ของแล้ว วันนี้กินกันหลังร้านเลย พอดีหลังร้านเขามีโต๊ะหินอ่อน ก็เลยขอเขานั่งกิน นี่นี่ขนม ขนมถ้วย ขนมถ้วย แต่ไปขนมครกตลอดเลยเนี่ย ขนมถ้วย อันนี้สอดไส้ ขึ้นช่าย เราสั่งมาอย่างละหนึ่ง นี่นี่อีกไข่หง ไข่หง อันนี้ยี่สิบบาท โหเยอะนะ เฮ้ยยี่สิบบาท เยอะนะเนี่ย กล้วย กล้วยสิบกว่าชิ้นอะ ประมาณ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 สิบ สิบสิบกว่าชิ้นได้ ไข่หงประมาณเจ็ดแปดลูก อย่างละยี่สิบยี่สิบ นะมาลองมาลอง อันนี้ก่อนเลย ผม ขนมไทยนี่พลาดไม่ได้เลย เจ็ดชิ้นยี่สิบ มาลองชิมกันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แป้งสดว่ะ ตรงๆนะ หืม ไม่ต้องเคี้ยว เอาลิ้นดันเพดานปากก่อนเลย หวานหอมมัน เอ้ยตามสูตรโบราณจริงๆนะเนี่ย คือแป้งเขาไม่แข็งไง อืมละลายในปากอืม อืม ยัดกันเป็นลูกๆเลย
เออเดี๋ยวแม่ไปตัด วันนี้วันพระลูกตัดไม่ได้
เฮ้ยชอบอืม หน่อยก็ต้องดี นี่มั่งดีกว่า อืมอืม อืมติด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  อันนี้ ใส่ไส้ ใส่ไส้เราเคยเห็นแต่เขาใส่ใบตอง นี่ไม่ใช่ครับใส่ถ้วยเออเออแปลกว่ะผมไม่เคยเห็นเนี่ย ธรรมดาเขาจะใส่ใบตองห่อ นี่ก็มาแบบเป็นลูกเลยกินง่ายขึ้น ก็ ไหนๆมาเป็นลูกนะ ยัดเลย อือ
ยาจะได้กิน
กะทิเค็มกำลังดี
ยาจะได้กิน
ตัดกับสอดไส้หวาน ยัดทั้งตายัดทั้งถ้วยเนี่ย
ลูกอย่าเดินไปเดินมาสิลุงอ่านถ่ายอยู่ลูก
ได้เลย อืม
ลุงอ่านถ่ายรายการอยู่
เดี๋ยว
เละลูกไป
เดี๋ยวมันจะอิ่มซะก่อน เดี๋ยวมันจะอิ่มซะก่อนนะ เดี๋ยวมันต้องไล่ของคาวคืนที่หลัง พระนี่กล้วยแขก กล้วยแขก ชื่อกล้วยแขกแต่ถ้าไปอินเดียหากินไม่ได้นะครับนี่ ตลกไหม ฮาดิ อืม ถ้าคนชอบกินนิ่มๆหน่อย แนะนำให้เอาชิ้นปีก แต่ก็ ไม่เหนียวไม่แข็งนะกรอบเลยอะ ตากล้องอยู่ไหมตากล้อง ตากล้องน้ำลายยืดเลย โอ้ใช้น้ำลายใหญ่ อืมแบบแบ่งมาฮะเรือครึ่ง ไม่หมดแน่ นะคะเดี๋ยวเอา เอาขนมถ้วยอีกสอง
โอเค ที่เป็นของกล่องเลย
สงสัยวันนี้จะได้กินขนมแทนข้าว ยังไม่หมดเลย เดี๋ยวสั่งกลับไปกินบ้านต่อ
อ่ะเด็กเสิร์ฟไป ไปเสิร์ฟดิเราได้ออกรายการ
อืม อันนี้อันนี้น่าจะเป็นไส้มะละกอนะพอดีผมลืมถาม
นี่ค่ะ
อืมอีกสอง อืมเราต้องแยกต้องแยก ลองชิมน้ำจิ้มสองสูตร อืม เขาทำแบบแพ็คเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับ อ่าเหมือนเหมือนกับเกี๊ยวซ่าใช่ใช่นึกไม่ออก อันนี้ไส้มะละกอเนาะ ตรงๆครับ อืม ไส้ยังร้อนอยู่เลย ขอการันตีร้านนี้มีแต่ความอร่อยอีกหนึ่งร้าน ท่านที่ผ่านไปผ่านมานะท่ามะกาตรงนี้เขาเรียกว่าลูกแกข้างโตโยต้าลูกแก แวะมาชิมกันได้ ถ้าไม่อร่อยจริงเขาอยู่ไม่ได้หรอกยี่สิบกว่าปี แล้วขายของหมดก่อนเวลา อันนี้น้ำจิ้ม สีส้ม อันนี้ออกหวานนี่ออกเปรี้ยว อืม อืมของ เก่าไม่หมดยัดต่อ อืม อร่อยสองแบบ อร่อยสองแบบ ถ้าเป็นน้ำจิ้มดำเนี่ย อร่อยแบบ original อันนี้แบบปรับปรุง มันจะมีกลิ่นซอสมะเขือพริก เป็นซอสพริกอ่ะ เป็นซอสพริก อืม ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ ผมจะลงไว้ที่มุมจอ กดไลค์ กด subscribe ให้ผมให้ทางช่องด้วยนะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ แล้วก็เพจแม่ค้าแม่ค้าแม่ค้ามีเพจเฟซไหม
เฟซบุ๊ก
มีเฟซใช่ไหมเดี๋ยวผมลงหน้าเฟซไว้ให้ด้านข้าง แล้วก็เบอร์ติดต่อ ถ้าอยู่ละแวกท่ามะกาเนี่ยละแวกท่าเสาลูกแกดอนขมิ้น
ไลน์แมนก็มี
สามารถโทรสั่งแล้วอะไรรีรีรีส่งได้
ไลน์แมนก็มีนะ
อืม LINE MAN
ไลน์แมนก็มี
เป็น LINE MAN
มี มีไลน์แมนด้วย
อ๋อมี LINE MAN เข้าไปสั่งใน LINE MAN ได้ มีมีร้านนี้อยู่
เดี๋ยวทิ้ง
เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ใน LINE MAN ไว้ให้ วันนี้ก็จบคลิปก่อน วันนี้เราจะกินของหวาน เป็นข้าวไปแล้ว โอเคนะ กดไลค์ กด subscribe ให้ช่องแล้วก็ให้ทางเพจของน้องเขาด้วยนะ บ๊ายบายสวัสดี คลิปหน้าเรามาดูกันว่า อี พี พากินเราจะไป อี พี ที่ไปกินที่ไหนต่อนะ เดี๋ยวเราจะเราตะเวนในละแวกธรรมกาก่อนพอดีจังหวะกลับบ้าน โอเค เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้า อี พี ที่สี่บาย